สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่ครับ คันนี้เป็นแท็กซี่ปลดป้าย TOYOTA ALTIS ตัว J ปี 2009 ครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ขายอยู่ที่ 89,000 บาทครับ มาดูสีรอบคันกันเลยครับ คันนี้ทำสีขาว 2K ครับ ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ กระจกติดฟิล์ม รถใช้งานได้ปกติครับ เครื่องไม่หลวม เกียร์เข้าได้ครบครับ กระจกใส่คิ้วกันสาดด้วยนะครับ ท้ายติดตุดเป็ดครับ มาดูภายในกันต่อเลยครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ เบาะทำใหม่นะครับ เป็นหนังดำด้ายแดงครับ คันนี้ใส่พรมหน้ารถด้วยนะครับ ภายในสะอาดครับคันนี้ มาดูเครื่องกันต่อเลยครับ เครื่องคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3ZZ ครับ 1,600 cc ใช้น้ำมันล้วนครับ ถ้าใครนะครับสนใจนะครับรถยนต์คันนี้นะครับ TOYOTA ALTIS ตัว J ปี 2009 นะครับ คันนี้นะครับขายอยู่ที่ 89,000 บาทครับ สามารถดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรี ติดต่อผมได้ที่เบอร์ 062 483 0668 ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ